สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน intro เพลงช่วงเวลานะฮะ Zweed n' Roll เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันแรกนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะ ก็คือสาย 3 ช่องที่2 Hammer on มาที่ช่องที่ 4 นะครับ แล้วก็ลงมาที่สาย 2 ช่องที่ 2 แล้วก็ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 4 ช่องที่ 2 แล้วก็สาย 4 ช่องที่ 4 ช่องที่ 2 ต่อไปก็สาย 4 นะฮะ ช่องที่ 2 Hammer on มาช่องที่ 4 แบบนี้ แล้วก็มาจบที่สาย 3 ช่องที่ 2 สไลด์มาที่ช่องที่ 4 แบบนี้นะครับ แล้วก็สายเปล่าสายที่ 2 กับสายที่ 1 นะฮะ อย่างนี้ แล้วก็สาย 3 ช่องที่ 2 แล้วก็สายเปล่า 1 2 นะครับ แบบนี้นะ ช้าๆนะครับ โอเค ท่อนต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเริ่มจากสาย 3 นะครับ ช่องที่ 4 สไลด์ไปช่องที่ 6 แล้วก็เล่นสาย 2 ช่องที่ 5 อย่างนี้นะครับ สไลด์ไป สาย 2 ช่องที่ 5 เนาะ สไลด์ไปแล้วก็ กลับมาที่ช่องที่ 6 สาย 3 แล้วก็สาย 3 ช่องที่ 4 สาย 3 ช่องที่ 2 สาย 4 ช่องที่ 4 ช่องที่ 2 แล้วก็ hammer on จากช่องที่ 2 ไปที่ช่องที่ 4 แล้วก็ สาย 3 นะฮะ ช่องที่ 2 แล้วก็ดันขึ้นไปนิดนึง ครึ่งเสียง ช้าๆนะครับ นี่เนาะ 4 สไลด์ไป 6 สาย 2 ช่อง 5 ขึ้นมา 6 4 ตรงนี้ เอาใหม่นะครับ ช้าๆนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ ท่อนต่อไป ก็จะคล้ายๆช่วงที่ 1 นะครับ สาย 3 ช่องที่ 2 hammer on มาที่ช่องที่ 4 แล้วก็สาย 2 ช่องที่ 2 นะครับ แล้วก็สาย 3 ช่อง 4 แล้วก็สาย 3 ช่อง 2 แล้วก็สายที่ 4 ช่องที่ 4 ช่องที่ 2 แล้วก็ 2 hammer on ไป 4 สายที่ 4 ลงมาที่สาย 3 ช่องที่ 2 สไลด์ไปช่องที่ 4 แล้วก็เล่นสาย 3 กับสาย 2 นะฮะ พร้อมกัน สาย 2 ช่อง 5 กับสาย 3 นะฮะ ช่องที่ 4 จับแบบนี้ แล้วก็สไลด์ไปที่ สาย 2 ช่องที่ 7 สาย 3 ช่องที่ 6 แล้วก็สไลด์กลับนะครับ แบบนี้ ช้าๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือช่วงสุดท้ายมันก็จะจบแล้วเนาะก็จะเป็น จบที่ตรงนี้เนาะ สไลด์กลับมาแล้วก็เล่นที่สาย2ช่องที่5นะฮะ2ครั้ง ดีด2ครั้งแล้วก็ครั้งที่3ก็จะสไลด์ไปที่ช่องที่7นะฮะสาย2แล้วก็ลงมาสายที่1ช่องที่5แล้วก็ช่องที่7ช่องที่5ขึ้นมาสาย2ช่อง7แล้วก็ สาย2ช่อง5สาย3ช่อง6ต่อไปก็จะเล่น2สายนะครับ สาย2นะฮะช่องที่4กับสาย3ช่องที่5สไลด์ไปที่สาย2ช่องที่5กับสาย3ช่องที่6นะฮะ ต่อจากท่อนนี้เลยก็คือ แบบนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นสาย3ช่องที่4ช่องที่2แล้วก็สาย2ช่องที่3นะฮะสไลด์ไปที่ช่องที่5มันก็จะจบแล้วนะฮะก็ เดี๋ยวเราเล่นช้าๆให้ดูเนาะ แบบนี้นะครับ โอเคเอาทุกช่วงมารวมกันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ก็ลองฝึกกันดูนะครับ แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไลค์เพจ Facebook ให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะพยายามทำคลิปให้เร็วๆขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงบ่อยเท่าไหร่ ก็ขอบคุณนะครับที่ยังติดตามกัน ขอบคุณมากนะครับ